คือหมายความว่าระบบ Rapid Alert เนี่ยนะครับก็คือว่า มีการวางแผนตรวจตราเป็นระบบ
อืม
นะครับเหมือนบ้านเรามีกล้องกี่ตัว
ครับ
ตรงอะไรแล้วใครเอ่อเอ่ออะไรนะมาแงะหน้าต่างปุ๊บมันต้องร้องสัญญาณดังเลยถูกไหมครับนะนะครับนะอันนี้ก็หลักการเดียวกันคือ
อ่า
ก็มีแผนว่าจะต้อง จะต้องเอ่อดูอะไรบ้างที่มันเป็นความเสี่ยง สูงนะครับนะความนะแล้วก็ถ้าเผื่อเจอเหตุนะครับนะเป็นไงครับ ประชาชนต้องรู้ นะครับนะต้องรู้อย่างของ
อืม
อี ยู เนี่ยมันเอ่อเรียกว่าสามสิบกว่าประเทศรวมกันใช่ไหม
ครับ
นะครับนะอย่างเงี้ยไปเจอสินค้าที่โปรตุเกส
อืมครับสมมติ
นะครับ ทั้งทั้งยุโรปเลยรู้หมด
โอ้โหสุดยอดมาก
ห้า เนี่ยเนี่ยนี่คือเตือนภัยให้รู้
อ่าแต่แต่ด้วยความที่ประเทศเขามันมีเชงเก้นเพราะฉะนั้นอ่ะมันต้องรู้แหละเพราะว่ามันสินค้ามันข้ามประเทศกันได้แบบ
ครับ ครับครับ ครับใช่ครับ
เหมือนไม่มีประเทศอ่ะเออ
แบบเสรีเลยอ่า <chuckles>